สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้นะคะ Juree Channel ก็ เป็นวันหยุดนะคะ ก็ มาให้อาหาร เจ้าปลาทับทิม แล้วก็วันนี้จะเอาความรู้เกี่ยวกับที่มาหรือว่าประวัติของปลาทับทิมมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ซึ่งปลาทับทิมเนี่ยเท่าที่ไปสืบค้นข้อมูลมานะคะ ก็คือเขา ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์นะคะ มาจาก ปลานิลนั่นเองนะคะ นะคะ เพื่อนๆพอจะมีความรู้เรื่องปลานิลกันบ้างไหมคะ เดี๋ยวถ้ายังไง ลองไปสืบค้นดูข้อมูลเกี่ยวกับปลานิลเนาะ ปลานิลก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะ ท่านก็เป็นคนที่แบบว่าริเริ่มนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้มาดูเรื่องของปลาทับทิมกันก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าเรามีลูกๆเป็นปลาทับทิมนะคะ <laughs> ที่มาของเจ้าปลาทับทิมนะคะ ก็คือ จะเป็นปลาที่มีลักษณะพิเศษหลายๆอย่างนะคะ เป็นปลาที่ กินอาหารได้แทบทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไรน้ำนะคะ ตะไคร่น้ำ ตัวอ่อนของแมลง แล้วก็ สัตว์น้ำเล็กๆ ซึ่งมีขนาดลำตัว ซึ่งปลาทับทิมเนี่ยมีขนาดลำตัวที่ใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถมีความยาวได้ถึง 10 ถึง 30 เซนติเมตรด้วยกันนะคะ ก็เป็นปลาที่สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีรสชาติดีนะคะ แต่ที่จุลีเลี้ยงไว้นะคะ เป็นปลาทับทิมที่น่าจะเป็นปลาสวยงามนะคะ เราไม่ได้เลี้ยงเอาไว้สำหรับ เป็นพืชเศรษฐกิจหรืออะไรนะคะ ค่ะ ที่มานะคะของเจ้าปลาทับทิมนะคะ ก็คือในปี 2532 นะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ท่านทรง พระราชทานนะคะ แนวพระราชดำริแก่คุณธนินทร์เจียรวนนท์นะคะ ในเครือของเจริญโภคภัณฑ์นะคะ ในการที่จะให้มาช่วยพระองค์ท่านนะคะ ในการคิดค้นพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ปลานิลนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ ก็จะมีกระแสความนิยมในการที่จะ บริโภคเนื้อปลากันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็ มีภาวะที่ปลาทะเลนะคะ มีปริมาณที่ลดลงนะคะ ทาง กลุ่มธุรกิจนะคะ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของ CPF นะคะ ก็ได้วาง เริ่มวางโครงการพัฒนาสายพันธุ์นะคะ ของเจ้าปลาทับทิมนะคะ โดยการที่นำเอาต้นกำเนิดนะคะ ของปลาทับทิมก็คือปลานิลนะคะ ปลานิลพระราชทานนะคะ จาก จากโครงการจิตรลดานะคะมาเป็นต้นตระกูลในการที่จะผสมกับสายพันธุ์ปลานิลจากประเทศต่างๆนะคะ อย่างเช่นของอเมริกานะคะ ก็จะเป็นปลานิลที่ จะมีปลาสีแดงสวยงามนะคะ ทนต่อความเค็มของน้ำนะคะ แล้วก็ปลานิลของประเทศอิสราเอลนะคะ จะเป็นปลาที่ เลี้ยงในความหนาแน่นได้สูงนะคะ แล้วก็ปลานิลไต้หวันนะคะ ซึ่งมีการเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็ได้มีการ ใช้วิธีตามธรรมชาตินะคะ ในการเพาะผสมสายพันธุ์นะคะของปลานิลนะคะ จนกระทั่งได้ปลานิลสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ท่านก็พระราชทานนะคะ ชื่อให้กับเจ้าปลาสายพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะโดดเด่นคือสีของเกล็ดและ ตัวปลานะคะ มีสีขาวอมแดงเรื่อยๆหรือว่าสี แดงอมชมพูคล้ายกับทับทิมนะคะ ที่เราเห็นอยู่ในบ่อที่จุลีเลี้ยงนี่แหละค่ะ ท่านก็เลยให้ชื่อว่าปลาทับทิมนั่นเองนะคะ นี่คือที่มานะคะของเจ้าปลาทับทิมนะคะ จากการผสมของสายพันธุ์จากปลานิลนะคะ จิตรลดานะคะ แล้วก็เป็นปลานิลจากอเมริกาอิสราเอล แล้วก็ไต้หวันนะคะ ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะคะ จน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็พระราชทานชื่อนะคะ เป็นปลานิลนะคะ ซึ่งมีลักษณะเด่นที่มีความอดทนสูงนะคะ เลี้ยงได้ง่ายนะคะ ทั้งในน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อยนะคะ อ๋อ เขาบอกว่าเลี้ยงได้ดีในน้ำกร่อยนะคะ ก็ปลาทับทิมจะเป็น ปลาที่ถูกเรียกว่าเป็น อ๋อ ทั้งปลาทับทิมแล้วก็ปลานิลนะคะ จะถูกเรียกว่าเป็นปลาสองน้ำนะคะ เพราะว่าเลี้ยงได้ทั้งในน้ำเค็มแล้วก็ในน้ำจืด หรือว่าเลี้ยงได้ดีในน้ำกร่อยนั่นเองนะคะ ที่สำคัญก็เป็นปลาที่มีเนื้อแน่นนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ ปลานิลเนี่ยจะมีรสชาติอร่อยมากกว่า โทษทีกับปลาทับทิมจะมีลักษณะที่เนื้อแน่นอร่อยมากกว่าปลานิลด้วยนะคะ มีคุณค่าทางโภชนาการ มีปริมาณเนื้อที่มาก แล้วก็ มีอัตราการเจริญเติบโตที่รวดเร็วนะคะ เขาบอกว่าเลี้ยง 4-5 เดือนเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะ ขายได้แล้วนะคะ โดยเฉพาะกรมประมงนะคะ ก็ส่งเสริมให้กับเกษตรกรนะคะ ได้เลี้ยงกันในแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ ที่ปราศจากมลภาวะนะคะ ไม่มีการใช้สารเคมีนะคะ ปลาก็จะโตได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ มีรสชาติที่อร่อยนะคะ ก็เป็นความรู้ที่เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าจุลีเลี้ยงปลาทับทิมนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันเนาะที่มาที่ไปของปลาทับทิมนี่เป็นยังไง เขาเป็นปลาที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์มานั่นเองนะคะ ก็ที่เลี้ยงอยู่เนี่ยไม่ได้เพื่อ <laughs> เป็นปลาเศรษฐกิจในการจำหน่ายนะคะ เลี้ยงเขาเป็นแบบเป็นปลาสวยงามอยู่ที่บ้านนะคะ เขาก็เลย 4-5 เดือนแล้วยังขายไม่ได้เลยเนี่ยตัวยังไม่โตเลยเนี่ยเขาบอก 10-30 เซนติเมตรนะคะ สามารถที่จะ เจริญเติบโตแล้วก็เป็นขนาดที่เหมาะสมนะคะ อันนี้ของเรานี่มากกว่า 4-5 เดือนแล้วเนาะ <laughs> ยังตัวได้เท่านี้อยู่เลย <laughs> ก็อาจจะไม่ได้เลี้ยงเพื่อการขายนะคะ เพื่อการ เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะคะ ก็เลี้ยงเป็นปลาสวยงาม เพราะว่าเขาได้สีสันที่สวยงามคล้ายๆปลาคาร์ฟนะคะ รู้ละที่มาสีแดงของเธอเนี่ยมาจากปลานิลสายพันธุ์ของอเมริกานั่นเองนะคะ ก็ถึงว่าเนาะมันจะมีทั้งสีขาวเห็นปะสีขาวสีชมพูแล้วก็สีแดงนะคะ ก็เป็นความรู้ที่เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ จะได้ ชื่นชมนะคะ <laughs> ลูกปลาทับทิมของจุลีพร้อมกับเกร็ดความรู้ที่จุลีเอามาฝากทุกๆคนในวันนี้นะคะ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ทั้งจุลีแล้วก็เข้ามาดูลูกปลาทับทิมของจุลีอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็ กี่เดือนแล้วล่ะเนี่ย น่าจะ2 เดือนแล้วมั้งเนี่ย จากคลิปสุดท้ายจนถึงวันนี้นะคะ ที่ไม่ได้มาอัปเดตนะคะว่าเด็กๆเติบโตกันไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็ยังขายไม่ได้นะคะ <laughs> กรมประมงต้องเข้ามาดูแล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หรือว่า CP ต้องเข้ามาให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ <laughs> เพราะว่าเลี้ยงเป็นปลาสวยงามไปซะแล้วนะคะเอาละค่ะ ก็เป็นความ เพลิดเพลินนะคะ ในวันหยุดพักผ่อนนะคะ แล้วก็ ให้ความรู้เพื่อนๆไปด้วยนะคะสำหรับ เจ้าลูกปลาทับทิมนะคะของจุรีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยว มาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งนะคะ ให้กำลังใจนะคะ คอมเมนต์ต่างๆกันด้วยนะคะ เป็นชีวิตสบายๆนะคะ ของ Juree Channel ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้มีความสุขในวันหยุดนะคะ แล้วก็เพลิดเพลินกับการพักผ่อนใน กิจกรรมที่ทุกคนทำนะคะ ไม่ว่าจะเลี้ยงปลาปลูกผักทำอาหารนะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เอาเร็วๆลูกมาเร็ว <laughs> มาบ๊ายบายเพื่อนๆมาม้าก่อนเร็ว <laughs>